กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอใส่แบ่งแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ เพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆนะครับท่านเอามาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆได้ดูและได้ชมนะครับท่าน ทำไมผมถึงไม่ทำการล้างไม่ค่อยมีเวลาครับท่านบอกตามตรงนะครับไม่โกหกกันหรอกครับ โกหกกันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาครับท่านก็เลยบอกตามตรงเลยว่าผมยุ่งงานอยู่นะครับท่านงานผมเยอะครับ ช่วงนี้ครับ หมอก็เลยต้อง ยังไม่มีเวลาที่ทำการล้างนะครับท่านมันก็เลยรอยเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับท่านเห็นรอยมัวหมองชัดเจนครับแต่ไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกนะครับท่าน วิธีการล้างเหรียญผมบอกพี่ๆเพื่อนน้องๆไปแล้ว ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านกลับไปดูคลิปเก่าๆแล้วกันนะครับว่าทำแบบไหนทำยังไงวิธีล้างยังไง ถึงจะได้เหรียญที่สวยสดงดงามนะครับท่าน แต่อย่าลืมนะครับว่าประวัติศาสตร์ของเหรียญนี่ถ้าล้างเยอะๆเดี๋ยวลบออกมาเราไม่รู้หรอกครับว่าเป็นแบบไหนนะครับท่าน มันมีคนมือบอลอยู่นะครับที่ไปทำมา ปี2537นั้นกลายเป็นปี2533ครับ ตัดหางเลขเจ็ดออกผมยังงงอยู่ทำไปได้ยังไงครับท่าน ยังไงมันก็ดูออกอยู่ดีนะครับมันไม่เหมือนปี2533หรอกครับ อย่าลืมนะครับว่าปี2533นั้นจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่พี่ๆเพื่อนน้องท่านคงจะทราบกันดีนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ ที่สำคัญครับติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็น ดูขอบเฟืองก่อนดีกว่าครับนี่ครับขอบเฟืองครับ ขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้ครับ สุดยอดเอาการนะครับท่านขอบเฟืองครับคมชัดแจ๋วมากครับท่านโอ้โหครับดูใกล้เลยครับคมชัดแจ๋วแบบนี้ ต้องดูใกล้ๆแล้วครับว่าเป็นไงมั่งมีการสึกหรออะไร ไม่มีเลยนะครับเหรียญนี้ครับคมชัดแจ๋วมากนะครับสุดยอดจริงครับท่าน หมุนไปเรื่อยๆครับหมุนไปเรื่อยๆครับเป็นไงไหมมีรอยบุบรอยบี้ไหม ไม่มีครับสุดยอดจริงครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน โอเคนะครับ สำหรับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านนี่ครับด้านหลังนะครับท่าน นี่ครับ ประเทศไทยครับ อักษรบิว3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน เพื่อที่จะเอามือ ลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับสำหรับอักษรเบลนี้นะครับท่านพ.ศ. 2545ครับท่าน2545นะครับ ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี2545นี้นะครับท่าน นี่ครับ2545นะครับหรือว่าปีพ.ศ. 2545นี้นะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณวาส พระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับท่านพูดไปพูดมาจะลิ้นพันกันแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกครับ สำหรับปีพ.ศ. 2545 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 61,333,000 เหรียญนะครับท่าน 61,333,000 เหรียญนะครับท่านไม่ใช่น้อยๆนะครับท่าน เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ในระดับ UNC นะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับท่าน120 บาทนะครับขยับขึ้นมาอีก20 บาทครับจาก100 บาทครับ เป็น120 บาทไปแล้วครับท่าน เพราะว่าข้อมูลเก่านั้นเขาโละทิ้งแต่เมื่อ5 เดือนก่อนนะครับท่าน เหลือแต่ข้อมูลใหม่นะครับทุกวันนี้ที่ บอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆน้องๆท่านอยู่นี่นะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านก็ใช้นะครับตัวที่เหรียญละ30 ถึง 45 บาทเท่านั้นเองนะครับ